สวัสดีครับผมเลออนนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่1คันนะครับวันนี้จะพามาชม Toyota Hilux Vigo Champ เครื่อง 2.5 ตัว E เป็น VN Turbo เป็นกระบะแคปเปิดได้ Prerunner ตัวสูงโรงงานนะครับเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2005 ดีเซล คันนี้สีขาวนะครับแม็กแชมป์ครับยางใหม่4เส้นแม็กเนี่ยเป็นแม็กตัวท็อปของ4ประตูแชมป์แต่ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนแม็กให้เป็นแม็กรุ่นตัวเดิมเดิมๆไม่ใช่แม็กแบบนี้แต่นี่คือ เป็นแม็กโฉมเดียวกันกับโฉมแชมป์แต่เป็นแม็กของ4ประตูท็อปที่สุดแล้วนะครับเป็นแม็กขอบ17ยางก็เป็นยางขอบ17นะครับ นี่ยางใหม่4เส้นครับยางปี24ยางใหม่4เส้นยางปี24นะครับเป็นยาง IAT นะครับดอกลุยๆเลยขนาดยาง265 65 R17 นะครับขอบ17บันไดข้างตัวสูงอยู่ครบนะครับกระบะแคปยกสูง Prerunner รถสีเดิมไม่เคยชนหน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ สีสันรถสวยนะครับสีสันรถสวย Prerunner แคปเปิดได้ตัวสูงครับ VN Turbo นี่ เล่มเอกสารครบนะครับ คันนี้ ภาษี69ต่อเรียบร้อยพรบเรียบร้อย ราคา 269,000 บาทเป็น Toyota ปี 13 Hilux Vigo Champ 2.5 E VN Turbo Prerunner ราคาค่าตัวเปิดกันแล้วครับ 269,000 บาทนี่คือกระบะแคปรูปทรงภายนอกเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันครับก่อนที่จะมารับชมภายใน นี่ดูแชสซีก่อนเลย แชสซีสวยนะครับช่วงล่างเดิมนะครับแชสซีสวยรถใช้งานอยู่น้ำจืดนะครับ รถใช้งานอยู่น้ำจืด นี่ดูพวก ยางอะไหล่นะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่เห็นเส้นนะครับเส้นเดิมของมันอยู่ครบเลยเฟืองท้ายนะครับไม่มีซึมนะครับเฟืองท้ายไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับเป็นแหนบตัวเดิมโช้คก็เป็นโช้คนะครับตัวนี้จะเป็นโช้คของโตโยต้าตัวเดิมด้วยนะครับนี่ครับโช้คเดิมนะครับเฟืองท้ายเดิมแหนบเดิมนะครับคอยสปริงปีกนกเดิมหมดเลยนะครับในเรื่องของการขับขี่นะครับช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยแล้ว พวกโช้คพวกแหนบไม่มีเสียงดัง SR ลูกหมากไม่มีเสียงดังกุลกกุลกเข้ามาแน่นอนลองขับเช็คให้เรียบร้อยเครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบคลัตช์ระบบเกียร์ดีทุกอย่างนะครับ มาดูด้านท้ายกันก่อนนะครับก่อนรับชมภายในนะครับ แม็กไลเนอร์เป็นของ Toyota รถมีการบรรทุกมาบ้างสภาพ 80% มีริ้วรอยตามการใช้งานแต่เป็นรถบ้านๆใช้งานครับ ไม่มีการเสริมข้อไม่มีการเสริมพวก roll bar เป็นรถขับบ้านๆธรรมดาปกตินะครับตามตะเข็บตรงนี้นะครับก็ทำความสะอาดพ่นสีให้เรียบร้อยเนื่องจากว่ามันมีริ้วรอยการใช้งานก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับก็ดูสวยงามนะครับ เรื่องความเดิมเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนพวกนี้ตะเข็บเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คจะมีความชัดเจนตัวอักษร AR ชัดเจน ฝั่งทางนี้ก็เช่นเดียวกันครับเม็ดอาร์คจะอยู่ครบนะครับความเดิมนะครับของเหล็ก2แผ่นที่มันจะประกบหากันเนี่ยก็จะมีความเห็นได้ชัดเจนนะครับนี่ครับพวกอักษรตัว L ตรงนี้อยู่ครบหมดนะครับ ด้านท้ายเป็นประมาณนี้ กันชนท้ายเป็นกันชนแท้มีรอยลักยิ้มตรงนี้หน่อย มีรอยลักยิ้มตรงนี้หน่อยนะครับเป็นรอยบุบนะครับแล้วก็พวกนี้ สีอาจจะซีดหน่อยแต่ว่าก็ใช้งานได้กันชนแท้นะครับกันชนแท้นะครับ ด้านท้ายเป็นประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวมารับชมภายใน นะครับประตูเปิดโครเมียมมีการครอบตัว กันเวลาเล็บไปข่วนเนาะเวลาโดนตรงนี้ก็จะไม่ให้โดนสีโดยตรงเขาก็จะมีตัวครอบเป็นโครเมียมให้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร ตึ๊บ กุญแจ จะเป็นดอกธรรมดา1แล้วก็รีโมท1นะครับกุญแจมี2ดอกมีรีโมท1แล้วก็ดอกธรรมดา1นะครับรีโมทอยู่ที่ซองเอกสารนะครับเอาไว้เผื่อรถมันล็อกเองนะครับเผื่อมันไม่คาดฝันนะครับ นี่เปิดกัน แคปเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ ประตูแคป สวยนะครับประตูแคปสวยนะครับ สาย belt นะครับของเดิม Make in Thailand เห็นไหมครับลงท้ายภาษาอังกฤษ Make in Thailand สาย belt เดิม นะครับ พวกตามน็อตไม่มีการขยับน็อตไม่มีการขยับงัดแงะนะครับเบาะแคปสวย นะครับเบาะแคปสวย นะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับสภาพสวยส่วนตรงนี้นะครับเบาะตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเบาะแคปหลังเปลี่ยนให้ใหม่เป็นเบาะหนังนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ นี่ คอนโซลสวยไม่แตกหักไม่มีร้าวนะครับกระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้า ทั้งสองฝั่งพับเก็บไฟฟ้านะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 330,000 โลไมล์อาจจะเข้มหน่อยนะครับ 330,000 โลแต่เจ้าของคนก่อนเนี่ยดูแลรถได้ดีนะฮะเจ้าของคนก่อนดูแลรถได้ดีนะครับ นี่ครับพวกคอนโซลอะไรสวยเทปวิทยุของเดิมนะครับปรับแอร์ตรงนี้ชัดเจนง่ายๆนะครับเกียร์ธรรมดา5 สปีด เกียร์ธรรมดา5 สปีด นะครับนี่ครับเกียร์ธรรมดา5 สปีดเกียร์เป็นล็อกนะครับเข้าเกียร์3เป็นเกียร์3เกียร์4เป็นเกียร์4นะครับล็อกเป็นล็อกเลยนะครับนี่นะครับมีที่ใส่ของตรงนี้ให้เปิดปิดได้ปกตินะครับ ส่วนเบาะตัวรถนะครับเป็นเบาะผ้าทั้งคันเบาะตัวรถเป็นเบาะผ้าทั้งคันเบาะสภาพสวยเบาะสภาพสวยไม่มีการฉีกขาดนะครับ นี่พวกชั้นวางแก้วน้ำอะไรได้ปกตินะครับกระจกนะครับคนขับขึ้นออโต้รถติดฟิล์มเรียบร้อยจะเห็นขอบของการติดฟิล์มนะครับที่ผมเอาลงก็เพราะว่าแสงด้านในมันจะได้รับเข้าเต็มที่รูปภาพที่ท่านเห็นจะได้มีความชัดเจนนะครับนี่นะครับฟิล์มติดเรียบร้อยกระจกขึ้นนะครับนี่ครับชัดเจนนะครับควบคุมฝั่งทางคนขับก็ได้หรือคนขับผู้โดยสารบังคับเองก็ได้นะครับปรับได้ทั้งสองแบบนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางนั้นกันครับเรื่องความเดิมนะครับ นะครับ นี่เรามารับชมภายในกันนะครับ นี่คือภายในของแผงประตูนะครับฝั่งทางผู้โดยสารนะครับนี่ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับมีคราบการใช้งานหน่อยนะครับ เปิดประตูดูกันประตูแคปสภาพสวย น็อตไม่ขยับ น็อตไม่มีการขยับมันแงะ หัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับเบาะแคปอะไรสวย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับคู่หน้าเบาะผ้าคู่หลังเบาะหนังนะครับ นี่ครับเบาะสวยตึงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับพวกคู่มือการใช้งานนะครับพวกหนังสือนะครับ นี่ครับ สักครู่นะครับนี่ของ Toyota อันนี้ก็คู่มือการใช้งาน Hilux นะฮะ นี่ครับ พวกใบเสร็จ นี่ครับเช็คเรียบร้อยครับ ทำอู่ข้างๆครับ นี่ครับ แต่มันมีหลายคันนะคนละบินนะครับอันนี้ซื้อเบาะผมสั่งอันนี้นี่สั่งเบาะใหม่ครับหน่วยละ500ทั้งหมด 2,500 เบาะแคปวีโก้นะครับเนี่ยเบาะใหม่เนี่ยแหละครับซื้อให้ใหม่ตัวละ500อันนี้ใบเสร็จนะครับแต่ซื้อหลายคันนะครับเดี๋ยวเอามากองไว้แถวนี้ครับ นะครับคู่มือการใช้งานไว้ตรงนี้ เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บครับ รถก็อยู่ขอนแก่นนะครับเล่มเอกสารครบส่วนอันนี้เป็นตัวที่ล็อกตรงนี้แต่มันใส่อันนี้อยู่ก็เลยไม่ได้ใส่เข้าไปก็ไว้ในเก๊ะนี่แหละครับตรงนี้เปิดได้นะครับมีที่ใส่ของให้นะครับเดี๋ยวมารับชมภายในห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้รู้สึกจะแดดแรงซะเหลือเกินนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเพราะว่าตอนนี้ตากแดดเนี่ยเหงื่อออกแน่นอนนะครับฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าลงทุนตากแดดหน่อยเพราะว่า เวลาการถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะได้ มีความชัดเจน นะครับ อดทนกันสักครู่ครับเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันสักครู่นะครับ ฝากระโปรงเนี่ย Toyota Vigo กับ Hilux Revo หนักพอๆกันเลยโอ้โหถ้าจะทำให้มันเบาเนี่ยแต่หนักก็ดีครับเวลาเจอลมมาเจอแรงต้านเนี่ยมันจะไม่ได้พัดปลิวไปไหนก็มีน้ำหนักที่ balance พอดีนะครับแต่ผมถือกล้องด้วยนะครับมาเลยหนักนะครับกล้องก็หนัก1 กิโลกว่าแล้วครับนะครับ นะครับ ทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอชี้แจงนิดนึงนะครับใครที่ดูจะจนจบแล้ว วิดีโอของผมสามารถปรับคุณภาพได้ถึง 1440p ซึ่ง มีความคมชัดแน่นอนและดูแบบละเอียดได้แน่นอนนะครับสามารถปรับได้เลยโทรศัพท์ ทั้งรุ่นที่ว่าราคาหลักพันราคาหลักหมื่นเหมือนกันทั้งหมดทุกคนดูได้เท่ากันนะครับคุณภาพดูเป็นแบบ Full HD ได้เลยนะฮะ 4K 60 frame rate นะครับสามารถปรับได้นะครับแต่บางเครื่องอาจจะไม่รองรับแต่สมัยนี้ก็น่าจะรองรับกันแล้วแหละนะครับมาดูความเดิมมันก่อนนะครับ น็อตยึดฝากระโปรงไม่มีการขยับมันแงะ น็อตยึดฝากระโปรงไม่มีการขยับมันแงะ หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิม นะครับ ตัวอักษรโตโยต้าชัดเจน ตัวอักษรโตโยต้าชัดเจน ลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรงนะครับ สติกเกอร์เครื่องปรับอากาศ น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับ สติกเกอร์มอก นะครับ เนี่ยเห็นไหมเอ่ย ถ้าปรับแสงกันอันนี้นะครับสติกเกอร์มอกข้างๆก็จะเป็นเพจตัวรถนะครับ นะครับ แต่ผมต้องปรับแสงกล้องก่อนนะครับเพราะว่า มันจะได้อาจจะสว่างนิดนึงนะครับขอบๆแต่ว่าให้ดูเพจก่อนเพจนะครับต้องเป็นแบนเรียบแบบนี้ต้องงอ ห้ามงอ แบนเรียบติดกับตัว ฐานตัวรถซึ่งถ้ามีการงอรถถูกการกระแทกมาเพจงอแสดงว่ารถถูกโดนชนถ้าเพจแบนเรียบทุกอย่างแบนเรียบตามกับตัวรถรถเดิมไม่เคยโดนชนดูง่ายๆแค่นี้นะครับเพจตัวรถบอกปีรถครับคันนี้ปี 2013 เครื่อง 2005 นะครับ โมเดลหมายเลขตัวถังหมายเลขเครื่องยนต์บอกหมดเลยนี่คือความชัดเจนของตัวเพจตัวรถนะครับที่เขาบ่งบอกซึ่งวีโก้มีหมดเลยนะครับวีโก้มีบอกตั้งแต่ปี 04 จนถึงปี 15 ตัวสุดท้าย มีบอกหมดเลยเพจอยู่ตรงนี้หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถัดไป ตัว L ฝั่งทางซ้ายติ๊กเกอร์ตาไก่ น็อตไม่ขยับ นะครับ หมายเลขคันหน้า ติ๊กเกอร์ตาไก่ตัว L ฝั่งทางขวาของตัวรถ ตามตะเข็บคานเดิมหมด รถไม่เคยชนน็อตไม่ขยับสักตัว รถไม่เคยชนน็อตไม่ขยับสักตัวนี่ครับ มี ABS ให้รุ่นนี้เป็น VN Turbo มี S มามี VN Turbo ก็คือมี ABS ให้ VS เนี่ย ABS เนี่ยทำหน้าที่ กันล้อล็อกทำหน้าที่กันล้อล็อกเวลารถเบรกเนี่ยที่มันเบรกค้างเพราะว่ารถไม่มีระบบ ABS ให้ถ้ามีรถไม่มีอาการล้อล็อกแน่นอนจะค่อยๆเบรกแล้วก็เบรกแล้วก็ปล่อยแล้วก็เบรกนะครับจะไม่ให้รถล็อกแน่นอน <coughs> นะครับ สวยงามนะครับรถไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องนะครับพวกตามขอบเครื่องนะครับ นะครับตามขอบประเก็นตามซินหน้าไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ นี่ครับ นี่ครับพวกคอมแอร์ทุกอย่างปั๊มน้ำทำงานปกตินะครับ ให้ดูกันทุกจุดเลยครับเครื่องสวยงามจริงๆนะครับ นะครับเป็นประมาณนี้เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ แบตเตอรี่ก็ลูกใหญ่ลูกใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยเช็คในเรื่องของ ค่าแอมป์ค่าพลังงานให้ตอนสตาร์ทเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่ไฟเต็มแน่นอนนะครับ นี่144แรงม้าครับ เดี๋ยว สตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน นะครับ ส่วนถ้าใครคิดว่าเลขไมล์เยอะ ผมมีแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นปี 2015 เหมือนกันเลยสีขาวเหมือนกันปี 2015 สวยเหมือนกันแต่ เลขไมล์น้อยกว่านี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 150,000 โลเลขไมล์อยู่ 150,000 โลถ้าท่านไม่ชอบตัวนี้เอาตัวนั้นได้แต่ราคาก็จะสูงขึ้นมาอยู่ที่ 289,000 บาทราคาห่างกันอยู่ 20,000 บาท ได้เลขไมล์ 150,000 นะครับแต่ว่าสภาพก็พอๆกันนะครับแต่ก็ตัวนั้นก็จะมีความสดมากกว่าเรื่องเครื่องเพราะว่าเลขไมล์มันวิ่งน้อยแล้วก็เครื่องยนต์มันไม่ช้ำช่วงล่างไม่ช้ำนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาผมฟังเสียงเครื่องเสียงโคตรดี ผมลองขับช่วงล่างโคตรดีเพราะอะไรครับลูกค้าเข้าศูนย์บริการตลอดนะฮะพวกแบตเตอรี่พวกอะไรพวกนี้เนี่ยเขาเข้าศูนย์ตลอด นะครับเขาเข้าศูนย์ตลอดจนถึงเลขไมล์นะครับนัดครั้งถัดไปเนี่ย 340,000 โลนะครับ คือเขาเข้าศูนย์ตลอดทำให้ผม คิดว่าเขามีการดูแลมีเงินที่จะบำรุงรักษาตัวรถ รถสวยจริงภายนอกภายในซื้อมาแทบไม่ต้องทำอะไร นะครับก็ดูพวกระบบเครื่องต่างๆนี่ต้องคอยเปลี่ยนให้ก็เช็คเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับสตาร์ทกันแล้ว นี่คือเสียงเครื่องยนต์ Hilux Vigo Champ ครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ ไม่มีควันไม่มีไอออกเลยนะครับ โฟกัสให้เห็นชัดเจนแบบนี้นะฮะ เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้ครับผม นี่ Vigo Champ แดดแรงหน่อยนะครับ ตอนนี้ร้อนแดดมากๆครับ ดูเหงื่อครับ นะครับ เหงื่อครับ กดไลค์แค่1คนครับขอคนละ1ไลค์ เป็นแรงใจในการ ทำคลิปแบบนี้ดีๆโอ้เข้ามาใน สบายหน่อย ปรับอุณหภูมิหน่อยนี่ปรับอุณหภูมิตรงนี้ครับปรับความแรงตรงนี้ปรับทิศทางลมตรงนี้ปรับพวกอากาศด้านนอกเข้ามาด้านในหรืออากาศมีการหมุนเวียนตลอดเวลาก็ปรับได้นะครับพวกเทปวิทยุก็ของเดิมจาก Toyota นะครับ เอา FM 89.50 เห็นไหมครับใช้งานนี้จริงครับนะครับ นี่รถก็ดูสวยงามดูดีเลยวันนี้พามารีวิวพามาเห็นตัวจริงใครสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ กระจกนะครับพับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ เย็นจริงๆครับนี่บรรยากาศหน้าร้านผมอยู่ขอนแก่นนะครับรถทุกคันนะครับราคาผมติดชัดเจนราคาผมติดชัดเจนรถราคาผมมีขายถูกมีขายแพง ราคาขายตามสภาพไม่ว่าถูกแพงดีกว่าราคาขายตามสภาพตัวรถนะครับราคามีต่ำราคามีสูงเพราะ สภาพตัวรถผมที่ยึดสภาพตัวรถเป็นหลัก นะครับ อย่างรถวีโก้แชมป์ถ้ามันรถโดนชนมารถ ทำสีเครื่องไม่ดีช่วงล่างอะไรต้องไปเก็บเองเขาก็อาจจะขายอยู่2ต้นๆที่เขาขายราคาถูกเพราะว่าเขาได้มาถูกอาจจะเป็นที่สภาพตัวรถปีรถไม่สูงมาก ต้องดูที่ปีรถสภาพตัวรถแล้วก็เลขไมล์ตัวรถ3เหตุปัจจัยนี้ต้องควบคู่ไปด้วยกันอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะสูงกว่านะครับรถสีไม่ได้นะครับอาจจะต่อตากแดดแต่เครื่องยังสดเลขไมล์น้อยใช่ไหมครับ แล้วก็มาเก็บสภาพเพราะเลขไมล์มันน้อยเครื่องไม่ช้ำสำคัญที่การใช้งานที่เครื่องและตัวเกียร์นะครับลูกค้าขับแล้วภูมิใจเครื่องดีเกียร์ดีศูนย์ตรงแอร์เย็นเขาก็ซื้อนะครับแต่ต้องดูที่สภาพตัวรถเลขไมล์แล้วก็ปีรถเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็พูดคุยกันเท่านี้พอนะครับเดี๋ยว จะคลิปจะยาวจนเกินไปแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มสบายแล้วนะครับเพราะว่า แอร์เย็นฉ่ำจริงนะครับรับประกันแอร์เย็นฉ่ำใครสนใจเนาะนะครับราคาก็ต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับมีบริการส่งต่างจังหวัดให้เป็นถ่ายของเหลวให้ ถ้าอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวก็จัดการเรื่องโอนให้เลยนะครับถ้าอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวจัดการเรื่องโอนให้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆให้รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวเรามาจบสรุปด้านนอกกันตอนนี้แดดก็ยังแรงอยู่นะครับแต่แอร์เย็นก็สบายใจหน่อยนะครับ ฝากกันด้วยครับนี่คือ Toyota Hilux Vigo Champ 2.5 E VN Turbo โฉมโมเดลปี 2013 ราคาค่าตัว 269,000 บาท ฝากกันด้วยอยากจับจองเป็นเจ้าของ ทักกันเข้ามาได้โทรสอบถามกันเข้ามาได้ add ไลน์กันเข้ามาได้สำหรับวันนี้นะครับผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับที่รับชมคลิปจนจบ สนใจทักมาได้เลยแม็กใหม่ย่างใหม่ แม็กใหม่ยางใหม่ รถพร้อมใช้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ